15 พฤศจิกายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ 8 นาฬิกาครึ่งนะครับ เราก็จะพาท่านมาสังเกตลักษณะของการที่เราไว้หญ้าห่มดินในช่วงที่เข้าสู่ต้นฤดูหนาวจะไปหาฤดูร้อนนะครับ ว่าการที่เราไว้หญ้าห่มดินคลุมดินไว้นั้น เขาจะช่วยอมความชื้นหรือช่วย ซึมซับความร้อนในระบบดินนั้นไม่ให้ร้อนแรงจนเกินไปในช่วงบ่ายๆ เมื่อการที่เราไว้หญ้าคลุมดินแบบนี้เป็นการห่มดินช่วยระบบรากแล้ว ก็จะทำให้ระบบใบและระบบยอดของเขานั้นไม่ขาดน้ำไม่ขาดอาหาร คือจะอยู่อย่างพอเหมาะ มีความสมดุลนั่นเอง ทุเรียนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุจะเข้า 3 ปีแล้วนะครับ ในขณะที่ทุเรียนต้นอื่นๆซึ่งเป็นทุเรียนเล็กก็เช่นกัน เราจะใช้แนวปฏิบัติเหมือนกันโดยเฉพาะทุเรียนที่อยู่ตรงแถวกลางแถวนี้นะครับ เป็นทุเรียนที่เราปลูกใหม่เมื่อปี 66 นะครับ ขณะนี้ก็อายุได้ 1 ปีกับ 6 เดือนแล้วนะครับ นี่ครับสภาพการที่เราใช้ ใบไม้ใช้ต้นไม้หรือหญ้าเป็นตัวห่มดินช่วยในช่วงบ่าย 2 โมงนั้น แดดเขาจะร้อนแรงมากนะครับ พอเราเอาหญ้าห่มดินไว้ช่วยแล้วเรามีการรดน้ำทุกวันนะครับ การรดน้ำเนี่ย มันจะทำให้ ประหยัดน้ำก็คือ เราไม่ต้องรดเยอะแต่ว่าความชื้นเดิมที่เขามีอยู่ในดินและหญ้าเขาช่วย คลุมไว้นั้นจะช่วยกักเก็บความชื้นไว้ได้ค่อนข้างที่จะดี พอมาเช้าๆ 8 โมงกว่าเนี่ยเรามาสังเกตดูสภาพใบสภาพยอดที่เขาแตกออกมาใหม่เนี่ยก็ถือว่าเปล่งปลั่ง พอสมควรครับไม่เหี่ยวไม่เฉา ช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนี่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนั้นก็คือเรื่องของอาการ sunburn นะครับ sunburn นี่ก็คือเรื่องของใบเขาเหลืองๆฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ แดดส่องอยู่ตลอดเวลาก็จะเป็น sunburn แต่ถ้าเราไว้หญ้าคลุมดินไว้แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ระบบของรากนั้นไม่ร้อน รากไม่ร้อนใบเขาก็จะไม่เป็นสีเหลือง วิธีการปฏิบัติอย่างนี้เราได้เก็บตกความรู้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เราได้ทำการไว้หญ้าแบบนี้แหละครับ ปีที่แล้วก็ปรากฏว่า อยู่รอดได้จนกระทั่งถึง ฤดูฝนปีถัดมานะครับ ก็อยากจะเอาแนวคิดเหล่านี้นะครับ มาเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนในการปลูกทุเรียนว่าเราจะทำยังไงที่จะเอาทุเรียนเล็กของเราเนี่ยให้รอดฤดูหนาว รอดผ่านฤดูร้อนไปได้ เราก็จะแก้ปัญหาตามฤดูกาลแบบนี้แหละครับ ทีละ step ทีละ step ไปเรื่อยๆ ก็จะผ่านพ้นไปด้วยนะครับ ในขณะที่ สิ่งที่จะมารบกวนทุเรียนในช่วงฤดูหนาวนี่ นอกจากแมลงนอกจากเพลี้ยแล้วก็เรื่องของน้ำนี่แหละครับ เรื่องของระบบรากเอาให้อยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ